มางานประจำปีนะครับของวัดบึงทองหลางนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับตรงกับวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 เมษายนนะครับ 2565 นะครับ งานประจำปีของวัดบึงทองหลางนี่ก็จะจัดขึ้นทุกปีนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับทางด้าน พระพรศรีเวสสุวรรณนะครับ ที่ได้หลวงปู่พักได้เชิญมานะครับประดิษฐานที่วัดบึงทองหลางนะครับณวันขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 นะครับ ก็จะมีงานประจำปีทุกๆ ปีนะครับ แต่เนื่องในปีนี้นะครับติดสถานการณ์โควิดนะครับ งานประจำปีก็จะจัด เท่าที่จะจัดได้นะครับ
มีแต่ความสุขความเจริญ
แต่จะพาไปดูบรรยากาศด้านในนะครับว่า ในวัดบึงทองหลางแล้วมีหลายเหตุผลที่ควรจะมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุโบสถรูปเรือนะครับพระประธานรวมถึงหุ่นรูปปั้นขี้ผึ้งนะครับ ของหลวงปู่พักนะครับธรรมโตนะครับ
ทำบุญได้ผลทันทีเลย
ซึ่งก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ
โชคดีนะครับ
อันนี้จะเป็นอุโบสถนะครับ ที่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไป ดูในส่วนของอุโบสถนะครับ ของวัดบึงทองหลางนะครับ ที่เป็นรูปเรือนะครับ
ตรงไปก่อนครับตรงไปตรงไป พี่สูตรตรงไปก่อนนะครับตรงไปก่อน
เป็นอุโบสถที่ใหญ่นะครับ เป็นทรงรูปเรือเลยนะครับ ถ้ามีงานทางด้านเวียนเทียนเข้าพรรษาวัดนี้จะคนเยอะมากนะครับ วันนี้เป็นงานประจำปีนะครับเดี๋ยวจะพามาเที่ยวนะครับ แล้วก็มาดูสิ่งต่างๆนะครับ ที่อยู่ในวัดนะครับ เราเดินขึ้นไปนะครับ บนอุโบสถนะครับของวัดบึงนะครับ เพื่อจะไปกราบไหว้นะครับ พระพุทธรูปด้านในนะครับ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ที่อยู่ในอุโบสถของวัดบึงทองหลางนะครับ กับลูกหลานวัดบึงเองนี่ก็ดีใจมากนะครับ ที่มีวัดนี้นะครับ วัดนี้ ทำกิจทำกุศลเผาศพอะไรต่างๆ ก็ฟรีไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ก็เข้ามาร่วมบริจาคทำบุญนะครับ น้ำมันเตาได้นะครับ บริจาคในส่วนของโลงศพได้นะครับ ที่วัดบึงนะครับ วัดบึงทองหลาง เข้ามากราบไหว้นะครับรูป อดีตเจ้าวาดนะครับของปู่พักนะครับ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดของวัดบึงทองหลางนะครับ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชานะครับของ คนในละแวกบางกะปินี้นะครับ นี่ไปดูด้านในนะครับ ด้านซ้ายนี่ก็จะมีในส่วนของพระนอนนะครับ แล้วก็รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ อันนี้ก็จะมีกับ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับที่ทรงประสูตินะครับแล้วก็ รูปอดีตเจ้าวาดนะครับของปู่พักนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับ อันนี้จะเป็นเทพพระราหูนะครับซึ่งวันนี้ใครจะมากราบไหว้สักการะเทพราหูก็มาที่วัดบึงทองหลางก็ได้นะครับ ครับ อดีตเจ้าวาดนะครับหลวงปู่พักนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นที่เคารพสักการะบูชานะครับของคนในบางกะปินะครับ ครับ เรามากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งมี4ทิศเลยนะครับท้าวทัตตรสนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าววิรุฬปักษ์นะครับท้าววิรุฬหกนะครับ ครับซึ่งจะมี4มุมเลยนะครับ4มุม4ด้าน ครับ สามารถมาติดทองนะครับทั้ง4ทิศได้นะครับ4ทิศได้ที่วัดบึงทองหลางนะครับ เราเดินทางเข้ามากราบไหว้อุโบสถด้านในนะครับ ด้านในก็จะมี พระปางห้ามสมุทรนะครับแล้วก็พระพุทธรูปรวมถึงพระพุทธจารย์นะครับบรมครูครูบาอาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับ ก็จะมาอยู่ในส่วนของ อุโบสถนะครับหลังนี้นะครับจะเปิดให้ในช่วงงานประจำปีนะครับก็แนะนำให้มานะครับ งานประจำปีก็จะมีงานลอยกระทงงาน ทำบุญต่างๆนะครับ ตามวันสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ ก็จะเปิดให้เข้ามานะครับณบริเวณนะครับชั้น3นะครับ ก็จะมีในส่วนของพระพุทธชินราชนะครับองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณนะครับนั่งยองกระบองเอียงจำลองมาจากทาง พิษณุโลกเลยนะกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไหว้กับสรีระสังขารที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่พักนะครับธรรมทัตโตนะครับ ซึ่งเหมือนจริงมากๆครับนะครับ ครับกราบบรมครูนะครับหลวงปู่พักนะครับ ด้านหลังนะครับของหลวงปู่พักนะครับก็ จะมีพระพุทธรูปนะครับมีพระพุทธจารย์โตนะครับแล้วก็องค์หลวงปู่ทวดนะครับอยู่กันคนละฝั่งนะครับ พระปางห้ามสมุทรนะครับ รวมถึงพระพุทธชินราชนะครับ องค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนะครับสังเกตด้านข้างนะครับด้านขวามือเนี่ย ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับนั่งยองกระบองเอียงนะครับเหมือนกับต้นตำรับที่จังหวัดพิษณุโลกเลยแล้วกันนะครับ ครับ ให้เดินทางมากราบไหว้ได้นะครับสำหรับงานประจำปีนะครับแล้วก็งานต่างๆที่ทางวัดบึงทองหลางเปิดนะครับ ครับด้านในจะเป็นที่ตั้งของหลวงพ่อพรศรีเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูนะครับก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ นะครับสองด้านนะครับ จะเป็นงานประจำปีนะครับเพื่อถวายนะครับหลวงพ่อพรศรีที่อยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวขอแยกกลับไหว้ตรงนี้ก่อน บรมครูปู่ครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็หลวงพ่อพรศรีนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับว่า หลวงพ่อพรศรีท่านเนี่ยตาท่านเหมือนมีชีวิตเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อพรศรีนะครับ ซึ่งงานประจำปีเนี่ย ทุกๆขึ้น5ค่ำเดือน5นะครับทางวัดก็จะต้องมานะครับทำพิธีในการจัดงานประจำปีนะครับ ให้กับหลวงพ่อพรศรีเวสสุวรรณองค์นี้นะครับ สังเกตที่ดวงตาท่านนะครับเหมือนมีชีวิตเลยครับ เป็นอ่างน้ำมนต์นะครับเดี๋ยววันนี้พี่อ้วนจะขอน้ำมนต์เนี่ยไปอาบที่บ้านนะครับก็ ซึ่งวัดท่านก็วันนั้นเคยมาขอท่านอนุญาตนะครับ ถ้าเรามากราบไหว้แล้วก็ วันนี้ก็ขอส่งท้ายนะครับไปที่พระพรศรีเวสสุวรรณนะครับสำหรับงานประจำปีนะครับติดตามในการเดินทางวัดต่อไปได้นะครับกับพี่อ้วนสายมูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับขอบคุณครับ